สนับสนุนโดยสถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรม เซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์ a truly world-class food store.
World Focus มีทุกเรื่องราวนะครับ ทั้งข่าวหนักแล้วก็ข่าวเบานะครับ เพราะโลกนี้นั้นมีสีสันที่น่าสนใจมากมายครับ
ใช่แล้วค่ะ ในช่วงของสีสันหรือว่า World Corner ในวันนี้ค่ะ เราจะมาติดตามจากคุณนีน่าค่ะ ว่าวันนี้เธอมีอะไรมาฝากเราค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทั้งสองท่านนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะก็ยังถืออยู่ว่าเรายังอยู่ในช่วงเทศกาลของปีใหม่ค่ะ เพราะฉะนั้น World Corner ของเราก็จะสรรหาสิ่งใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมชมกันค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ แน่นอนอยู่แล้วเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ก็มีอะไรใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องเปลี่ยนสิ่งเก่าๆไป หนึ่งในนั้นก็คือปฏิทินค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นปฏิทินตั้งโต๊ะค่ะ แต่ที่ไม่เหมือนใครตรงที่ว่ามันเป็นปฏิทินที่เป็นรูปมินิสเกิร์ตนะคะ ก็มีขายาวๆขาวๆของสาวๆนั่นเองค่ะ โดยแต่ละชั้นของปฏิทินนะคะ ก็จะเป็นการแสดงวันเดือน แล้วก็เช่นเดียวกับปฏิทินตามปกติ อ่าใช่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 
อันนี้ออกแนวอีโรติกนิดนึง
อ่า
<laughs> จริงๆวิธีก็ไม่ยากเลยอย่างที่คุณอภิรักษ์เห็นนะคะ ก็คือเปิดกระโปรงขึ้นมาแล้วเราก็จะได้เห็นสิ่งที่เราอยากเห็นนั่นเองคือ
อ๋อเหรอ
วันที่
คือวันที่
<laughs> ไม่ใช่อย่างอื่นนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้นะคะ มาจากประเทศญี่ปุ่น เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าประเทศญี่ปุ่นนั้นก็มีไอเดียเก๋ๆออกมาให้เราชมอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อ่าฮะ
และด้วยความที่ปฏิทินตัวนี้เนี่ยก็ออกมาแบบแค่ท่อนล่าง ดังนั้นเนี่ยคุณก็สามารถเป็น มีความคิดครีเอทีฟได้ก็สามารถตัดพวก ส่วนหัวของตัวเราหรือว่าส่วนหัวของคนที่เรารักนะคะ เอามาแปะไว้อยู่ข้างบนนะ เอาไว้เอาเอาไว้ดูละกันนะคะ
อ๋อ
ส่วนไฮไลท์ของปฏิทินตัวนี้นั้นก็จะอยู่ที่ชั้นสุดท้ายของกระโปรงเนี่ยพอเปิดขึ้นไปเห็นไหมคะ October เดือนตุลาคม อยู่ที่ไฮไลท์ของกระโปรงนะคะ เมื่อดึงปฏิทินออกมาทีละแผ่นทีละแผ่นเนี่ยก็จะเข้าใกล้ถึง panty หรือว่ากกนของเจ้าตัวปฏิทินนี้ แต่ว่าก็คงต้องใช้เวลานิดนึงนะคะคุณอภิรักษ์
กว่าจะถึงสิ้นปีสุดท้ายนะ
อ่า
ไปถึงสิ้นปีก็ต้องใช้เวลาปีหนึ่งแน่
เออ
มันต้องใจจดใจจ่อนิดนึง
ทีนี้ทีนี้มันมีมันมีมันมีอะไรที่เราสามารถเลือกได้รู้ไหม
ค่ะ
ว่าเราจะเลือกเนี่ยเป็นเป็น เอ่อเป็นเป็นขาหรือเป็นอันนี้ของใครเพราะเมื่อกี้แอบเห็นซับไตเติลภาษาภาษาอังกฤษอยู่คือเราอาจจะเลือกเอ่อท่อนล่างของคุณพยาบาลหรือว่า โอ แอล ของของญี่ปุ่นเขาเรียก Office Lady
อ๋อ
หรือจะเป็นแบบไหนก็ได้เออเมื่อกี้แอบเห็นอยู่
ดูในรูปนี้จะเหมือนนักเรียนญี่ปุ่นนะคะ เป็นเครื่องแบบเขาเนาะ
ใช่เครื่องแบบนักเรียนญี่ปุ่น
อ่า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 น่าสนใจนะครับ
แต่ว่าเราก็สามารถตัดส่วนท่อนบนของเราแล้วก็แปะเอาไว้ได้ ก็
เออ
ค่อยๆเปิดกระโปรงเอา
ก็เอาเอารูปคุณป้านีน่าใส่ข้างบนแล้วก็เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนอื่นก็ได้
<laughs> อันนั้นดูจะไม่ค่อยเหมาะสมมั้งคะ
คุณอภิรักษ์อยากได้ไหมคะ เดี๋ยวฉันทำให้
อ๋อไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะโอเคอ่ะใครสนใจก็ลองไปดูได้หาได้จากที่เอ่อเว็บไซต์นะที่ญี่ปุ่นก็มีอันนี้คาเลนดะ
อ่ะ ประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ใช่ค่ะลองหาดูค่ะ
เออ
คาเลนดาใช่ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ เราก็จะไปต่อกันอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ เวลาสำหรับข่าวนี้นั้นเราก็จะไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือค่ะ เวลาถ่ายเซลฟี่นั้นแบตหมด โอ้โห อารมณ์เสียน่าดูเลยค่ะ แต่ว่าแบตหมดนั้นเราก็ชาร์จได้ แต่ว่าถ้าไม่มีไฟนั้นเราจะทำยังไงกันคะ
อืม
นี่เลยค่ะคำตอบก็อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเจ้าแบตเตอรี่ตัว เอ็ม จี Box ที่สามารถชาร์จสมาร์ทโฟนและเครื่องมือสื่อสารอื่นๆได้เพียงแค่ใช้น้ำเปล่าเท่านั้นคือเติมน้ำเปล่าลงไปนั่นเองค่ะ นะคะแน่นอนค่ะว่าไอเดียเจ๋งๆนี้ก็มาจากประเทศญี่ปุ่นอีกแล้วนะคะโดย
อืม อืมสุโกยเดส
ทางบริษัท ฟุรุคาวะแบตเตอรี่นะคะ ก็เสนอให้เพิ่มแบตเตอรี่ตัวนี้นั้นเข้าไปในชุดรับมือภัยพิบัติของประเทศญี่ปุ่นด้วยเลยนะคะ เพราะว่า
อ่าฮะ
นวัตกรรมนี้นั้นก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน เนื่องจากรู้ๆกันอยู่ว่าประเทศญี่ปุ่นนั้นเป็นหนึ่งในประเทศที่เจอภัยธรรมชาติมากที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นสิ่งประดิษฐ์ของเขานั้นก็จะเน้นไปที่ชุดรับมือเหตุภัยพิบัติ เพราะชาวญี่ปุ่นจะซื้อและนำไปเก็บไว้ตามบ้านเพื่อนำออกมาใช้เมื่อมีเหตุเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือเพียงแค่เติมน้ำเข้าไปค่ะ ก็สามารถสร้างพลังงานได้ต่อเนื่องถึง ห้า วัน และสามารถชาร์จสมาร์ทโฟนได้ถึง สามสิบ ครั้ง
อืม
เพราะว่าความลับความลับของในกล่องนี้ก็คือจะบรรจุแมกนีเซียม ซึ่งเมื่อโดนน้ำและอากาศจะผลิตพลังงานไฟฟ้าออกมาค่ะ
อืม
นะ
อืม
สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็มีออกมาวางตลาดแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เยนหรือประมาณราวๆ สามพัน บาทนั่นเองค่ะ
ครับก็
น่าสนใจมากนะคะ
อ่าสามพันบาทแล้วตอนนี้ค่าเงินถูกๆด้วยน่าจะเหลือประมาณยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าบาทแต่ว่าถ้าคุณไปซื้อแล้วคุณจะแบกกลับมาเมืองไทยยังไง เออ
เออ
อันนี้ก็ต้องโหลดเข้าเครื่องล่ะ
โอเคนะครับเพราะเดี๋ยวอาจจะไม่ให้โหลดอีกเพราะเป็นต้นกำเนิดไฟฟงไฟฟ้าอะไรอี่กนะครับ
อ่าใช อันนี้ก็ต้องดูว่า Customs เขากฎกติกาของแต่ละประเทศด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ World Corner ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวดีๆ น่ารักน่ารักนะคะ จากต่างประเทศ วันนี้เป็นของประเทศญี่ปุ่นประเทศเดียวเลย แต่ว่าเดี๋ยวคาดว่าวันต่อๆไปจะต้องมีจากทั่วทุกมุมโลกแน่ๆค่ะ
อืม ครับพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงรายงานพิเศษกันครับ